มือมันยังแจ้งอีก
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ มาอัปเดตนะครับ ล่าสุดนะครับ ช่างอัสดงก่ออิฐ ไม่คืบหน้า เป็นอะไรคือซ่าแท้เลยเนี่ย โอ้ในห้องนี้เนาะนี่เนาะ นี่ครับก่อพยุงไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายเขาทำการก่อพยุงไว้ก่อน คือสิแล้วอยู่ช่องนี้เนาะ
ครับ
หมายถึงเสร็จเสร็จเท่านี้เท่าระดับนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น สิได้เพิ่มก็เอาบริสิเพิ่มปูนเอาอะนะนะ ลังอะนะนะ
ลังนี่บอก
เออลังอะนะ
บล็อกปูนได้
ฮะ
บล็อกปูนแล้วก็ใส่เหล็ก
ใส่เหล็กบ่
ครับ
ใส่เหล็กแล้วก็ปั้นปูนเอาบ่
ครับ
อ๋อตรงนี้
เพราะมันกว้าง
นี่ครับ
ปูนมันอยู่
ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ จะ ใส่เหล็กนะครับ นี่ ใส่เหล็กแล้วก็ปั้นปูนเอาครับ เหมือนตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ ผมจะให้ดูนะครับมาให้ดู นี่นี่นี่เหมือนตัวนี้นะครับนี่ เจาะตรงนี้ เสียบเข้ามาแล้วก็เสียบเข้ามา เจาะตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็เหมือนกันนะครับเจาะแล้วก็เสียบเหล็กเข้าไปแล้วก็บล็อก เหล็กลงแล้วก็ปั้นปูน เป็นเอ็นทำเป็นเอ็นนะครับ
โยกดู โยกดูโยกให้ เอ ซี ดูหน่อย
ไม่ต้องโยก นี่ก็ได้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ งานก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ อืม ส่วนช่างไฟก็เริ่มเก็บ กล่องแล้วครับ กล่องไฟกล่อง กล่องไฟท่อไฟนะครับ เก็บไปเก็บมาเพลินทินเนอร์หมดนะครับ สงสัยจะได้ซื้อ สั้นตัดยาวต่อไม่พอซื้อนะครับทำงานที่นี่ นะครับ ส่วนนี่ก็เสร็จตามที่ช่างคำจาบอกนะครับ เหลือแค่ มุงตัวนั้นนะครับ ส่วนช่างก็ คนส่งของนะครับไม่ใช่ช่าง จะโดยนะครับคำจา
ออกบ่ตัวบนละปะ
ฮะ
เลขออกตัวใดตัวบน
จักแล้ว
ถามอีกที
เศร้าละบ่ถึกเศร้าเลย นะครับ ความคืบหน้างานสำหรับวันนี้นะครับ ช่างไฟ หาท่อ เก็บงานท่อนะครับ เดี๋ยวเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนโฟร์แมนเราก็ไม่ทำการทำงานแล้วครับได้เวลาแล้วตื่นนอนแล้วก็ เล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่มาคุมช่างอัสดงเลยครับโฟร์แมน เป็นไงเมื่อเมื่อนี้สิไปพาเมียไปนอนหน้าอยู่บ่ครับ
นอนคือเก่าครับ
นอนคือเก่า อืมเฮือนมีคือบ่นอน
มันบอกหักแล้วบรรยากาศมันดีกว่า
ก็พาเมียไปเอาบรรยากาศบ่
ครับเสียงแมงเสียงหยังมันห้องนะ
อืม อืม
ครับนะ
จักจั่นเลไลบ่
ครับ
อืม
เออเสียงแมงมันห้องยามกลางคืนนะ
ได้ใส่บ่วงนอกบ่วงหนูอยู่บ่
บ่บ่ครับ ทำมานอนอย่างเดียว
อืม นอนอย่างเดียวมันบ่
ครับ
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว
บ่ยามพักผ่อนครับ
อืม
ยามพักผ่อนเราต้องนอน
ก็ว่าเมียคนนี้นี่มักสุดใจแล้วมันบ่
ครับ
อืม สิสิมีอีกคนนึงอยู่บ่
บ่ครับบ่มีดอก
เมียนี่บ่เอาอีกแม่นบ่พอแล้วคักแล้วคนนี้แม่นบ่
ครับ ครับถูกใจแล้ว
อันขี่มอไซค์อัน หรือมาเฮ็ดงานเห็นผู้สาวงามๆนี่คิดแนวใดอยู่บ่
ธรรมดาน้องนุ่งครับ
น้องนุ่งบ่เออถ้าน้องบ่นุ่งเด้ซะ หึ เอาหัว
น้องบ่นุ่งมันก็แก้ผ้าเท่านั้นแหล้วเนาะ
อืมมื้อเที่ยงนี่กินข้าวกับหยังครับมื้อเที่ยงนี่
โอ้กินข้าวกับก้อยครับ
ก้อยอีกละ
ครับ
เจ้าสิบ่เป็นกระสือสิบ่เป็นปอบสิบ่
ก้อยสุกครับ
ก้อยสุกบ่ผู้ใดซื้อมาให้
มันซื้อมาเมื่อเช้านี่ครับดีนึง
ฮะ กล้วย โอ้ ค่อยว่าแล้วค่อยบ่อยู่ฮะ ปลากระป๋องนี่กูบ่กินปลากระป๋อง
เพิ่นบ่เอาอยู่ในอาดครับ
ฮะ
เพิ่นบ่ได้อนุญาต
เอาก็กินเลยเพิ่นน่ะนะซื้อมาไว้ให้อันนินน้ำอยู่แล้ว เจ้าอยากกินก็กินมันละแซ่บแท้
ยันเพิ่นสิว่าว่า
ญาติมากินบ่
แย่งอาหารหมา
โอ้ยค่อยอยู่เลยค่อยจะกินในเบิ่ง
บ่คือปลาเพิ่นได้
อืม ผมกินแล้วอย่างแซ่บเลยปลากระป๋องกินกล้วยกับข้าวแหม อ๋อเงินคือสิเหลือหลายเนาะเฮ็ดงานเนาะท่านเนาะ เอา เงินเหลือหลายไปนี่เอาไปให้เมียหมดเลยบ่หรือบ่ได้เมมบ่ได้หยังบ่
ครับบ่ได้เน้มแล้วครับ
ฮะ
ให้เมียหมดเลย
ให้เมียหมดเลยบ่ อ่า ร้อยสองร้อยก็บ่ได้เก็บไว้แล้ว
บ่ครับ
ปา
มันสิเหี้ย
ย่านมันเหี้ย
ครับ
บ่แม่นอัน อันเขาค้นเจอแล้วยังเขาตับบ้องหูบ่ค่อยเว้าหา
บ่ล่ะ
เอามื้อเช้านี่ไปตลาดน่ะเมียให้จักบาทเอาไปตลาดนัดน่ะ
บ่ได้ถือเงินครับ
บ่ได้ถือเข้าถือผู้เดียว
ครับ
อืม เป็นตาดูสงสารนะแล้วเขาซื้อยังให้นะครับมื้อเช้านี่ไปนำ
กล้วยสามถุงครับ
กล้วย ซื้อกล้วยให้
กล้วยแล้วมากินกับข้าว
เอาไว้มากินกับข้าวให้งาน
โอ้ได้แฮง
อืม ว่า
กล้วยปลา
กินกล้วย
กล้วยขึ้นชื่อว่ากล้วย
ตอนเที่ยงนะ
ครับ
อาหารหลักตอนเที่ยงก็คือกล้วย
ครับ
สร้างอัสดง
ตอนแรงกะ
ได้เงินมากับเมื่อให้เมีย
ตอนแรงกับกล้วย
โอ้ยผมรถจักสิเว้าในใดครับหักลูกหักเมียปานหูปานตา เงินก็บ่ให้ขาดให้เกิน ประหยัดกับประหยัดกินข้าวกับกล้วยซื้อกล้วยหวีหนึ่งยี่สิบบาทนี่จักมื้อเอา
สองมื้อพอแล้วครับ
สองมื้อ อ๋อแบ่งหมู่กินน้ำได้นี่กับกินผู้เดียวนี่สามสี่เลยเนาะ
ครับ
โอ้ยผมจักสิเว้าไหนนะเบิดคำสิเว้านะครับ อ่ะขอบเป็นอะไรก็ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจสร้างดงให้พ้น ให้หลุดพ้นนะครับ ให้ได้เสื่องประสบผลสำเร็จในเรื่องการเสื่องเงินเมียนั่นแหละ ขอบคุณครับสวัสดีครับ